ท่านผู้ชมที่สมุทรสาครนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่รับผลกระทบไปนะครับล่าสุดไปตรวจสอบบอกมีชาวบ้าน 17 คนแคดเมียมเกินเกณฑ์ฮะเนี่ยถึงบอกว่าพอไปปุ๊บมันมีผลกระทบแบบนี้ใครรับผิดชอบ ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับก็จากกรณีที่เอา พนักงานในโรงงานเนี่ย21 คนไปตรวจบอกมีแคดเมียมในร่างกายทุกคนเลยนะครับอันนี้เป็นที่ J&B Metal จำกัดนะครับก็เอาพนักงานไปตรวจนะครับโดยเป็นคนที่มีสารแคดเมียมในร่างกายสูงเกินเกณฑ์ 7 คน 4 ใน 7 เนี่ยบอกว่ามีภาวะเลือดจางร่วมด้วยแต่ทั้งหมดยังมีอาการปกตินะครับก็ส่งตัวกลับไปที่พักอาศัยแต่ว่าต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามอาการต่อเนื่องซึ่งนักข่าวก็บอกว่าเมื่อวานนี้ฮะประมาณสักบ่ายๆก็ไปตรวจปัสสาวะชาวบ้านที่อยู่รอบโรงงานอีก 34 คนเมื่อวันที่ 9 เอามาวิเคราะห์ประเมินความเสี่ยงก็จะนำไปสู่เรื่องของการวางมาตรการป้องกันเฝ้าระวังอันตรายปรากฏว่าที่ตรวจไปเนี่ยเจอฮะคนที่มีแคดเมียมในร่างกายสูง 17 คนในจำนวนนี้เป็นคนที่มีภาวะสารแคดเมียมสูงเกินเกณฑ์กำหนดอยู่ 5 คนแต่ยังไม่สูงเท่ากับที่เจอในร่างกายพนักงานในโรงงานอันนี้ก็เข้าใจได้เพราะนี่เป็นประชาชนที่อยู่รอบๆนะครับ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครนะครับคุณหมอสุรวิทย์ศักดานุภาพบอกว่าคนที่เจอแคดเมียมสูงกว่าค่าอ้างอิง 5 คนนี้เดี๋ยวก็ต้องเข้าสู่กระบวนการรักษานะครับต้องมีการตรวจวิเคราะห์อย่างละเอียดเหมือนพนักงานโรงงานแห่งแรกเหมือนกัน ส่วนพนักงานโรงงานแห่งที่ 2 กับโกดังที่ใช้เก็บแร่แคดเมียมกากแร่แคดเมียมซึ่งไปตรวจต่อจากโรงงานเนี่ยไม่เจอแคดเมียมในร่างกายนะครับซึ่งตอนนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดยังเตรียมจัดประชุมสมาประชาคมสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนในชุมชนด้วย คุณหมอบอกนะครับบอกว่ารัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขเองปลัดกระทรวงผู้ตรวจราชการก็มีข้อสั่งการในส่วนจังหวัดให้เตรียมการเฝ้าระวังครับดูแลทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งสุขภาพคนที่รับสารแคดเมียมเอาให้ดีที่สุดแล้วก็ควบคุมการแพร่กระจายให้ไวที่สุดแล้วก็มีการร่วมการงานกันทั้งหมด 6 กระทรวงฮะเพื่อย้ายกากแคดเมียมกลับไปจังหวัดตากครับ
ในส่วนของภาคประชาชนเองนะคะสภาทนายความเองเขาก็จะเข้ามาให้การช่วยเหลือค่ะดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความและผู้เกี่ยวข้องเขาก็มีการแถลงข่าวกันประเด็นที่มีการขนย้ายกากแร่แคดเมียมเพราะว่าต้องการที่จะปกป้องคุ้มครองเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับประชาชนก็เลยบอกเลยค่ะบอกว่าสภาทนายความออก 6 มาตรการประกอบไปด้วยข้อที่ 1สภาทนายความจะมีการแต่งตั้งคณะทำงานให้ความช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายกรณีที่ประชาชนและชุมชนได้รับผลกระทบจากการขุดและการส่งต่อกากแร่แคดเมียมข้อที่2นะคะจะดำเนินการเรียกร้องและดำเนินคดีตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมกับเจ้าของหรือผู้ครอบครองมลพิษหรือแหล่งกำเนิดมลพิษต้องเยียวยาความเสียหายต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจของประชาชนและชุมชนที่ได้รับผลกระทบจะเรียกร้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐหรือหน่วยงานรัฐที่อนุญาตให้ขนย้ายกากของเสียอันตรายจากบ่อฝังกลบภายในโรงงานถลุงแร่สังกะสีโดยไม่มีอำนาจปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบต้องชดใช้เยียวยาผลกระทบให้กับประชาชน ข้อที่ 4 ก็คือขอเรียกร้องให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ตรวจเลือดปัสสาวะประชาชนจังหวัดตากและชุมชนที่อยู่รายรอบโรงงานถลุงแร่สังกะสีรวมถึงประชาชนในตำบลแม่กุแม่ตาวพระธาตุผาแดงที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่สมุทรสาครชลบุรีกรุงเทพทั้งหมดเลย เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่พบว่ามีการเก็บหรือว่าครอบครองกากแคดเมียมข้อที่ 5 ค่ะขอเรียกร้องให้ภาครัฐผลักดันและผ่านการออกกฎหมายเกี่ยวกับการปลดปล่อยและเคลื่อนย้ายมลพิษ และข้อที่ 6 นะคะสภาทนายความเห็นว่ากากแคดเมียมเป็นกากของเสียอันตรายที่ตรวจพบในโรงงานต่างๆทั้งในพื้นที่สมุทรสาครชลบุรีกทมต้องนำไปกำจัดฝังกลบในโรงงานที่มีใบอนุญาตประเภท101นะแล้วก็ฝังกลบกากของเสียอันตรายเท่านั้นจะไปทำลายไปฝังกลบที่อื่นไม่ได้อันนี้ก็เป็นความช่วยเหลือ6มาตรการของสภาทนายความที่ออกมาแถลงในวันนี้ค่ะ
ฮะ โอ้ <coughs> ตามกันยาวๆเลยท่านผู้ชมเพราะมันมีความกังวลกับความรู้สึกของประชาชนหลายคนนะครับ
ค่ะ